ก็ร่วง
สวัสดีค่ะ ช่างขวัญให้ทุกคนฟังเสียงกรรไกรนะคะ ฟังถึงความคมเนาะว่าคมมากแค่ไหนนะคะ ฟังจากเสียงก็รู้แล้วว่ากรรไกรคมมากนะคะเนาะ สาวๆคนไหนหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ไม่เป็นช่างทำผมอยากจะสั่งกรรไกรไว้ตัดผมทรงนักเรียนให้ลูกให้หลานนะคะ ก็สามารถทักแชทมาหาช่างขวัญได้นะคะ เวลาใช้ก็ระวัง นิ้วมือด้วยนะคะ เพราะว่าค่อนข้างคมเนาะ ส่วนเพื่อนๆที่เป็นช่างนะคะ ที่รู้สึกว่ากรรไกรที่ใช้อยู่เนี่ยใช้มานานแล้วก็เริ่มจะไม่คมนะคะ อยากจะลองเปลี่ยนกรรไกรนะคะ ก็สามารถทักแชทมาหาช่างขวัญได้ เพราะว่ากรรไกรตัวเนี้ยรีวิวกลับมาเยอะมากนะคะ ว่าใช้ดี กรรไกรคมมากค่ะ ใช้ดีค่ะนะคะเนาะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็สามารถทักเข้ามาได้ราคาย่อมเยานะคะ คือไม่แพงจนเกินไปนั่นเองนะคะ ถ้า เขาเรียกว่าถ้าของถูกนะคะ ขวัญหามาหลายตัวมากๆเลยนะคะ คือราคาตัวเนี้ยถือว่าราคากลางๆละกันเนาะ ไม่ถูกจนเกินไปแล้วก็ไม่แพงนะคะ ปกติเคยใช้แบบหลักพันอัพเนาะกรรไกรนะ พอมาเจอตัวนี้คือไม่ถึงพันนะคะ อันนี้วันนี้ลูกค้าก็มาตัดทรง layer นะคะ เป็น layer ที่ความยาวแบบพอมัดได้นะคะ ถือเป็นอีกทรงหนึ่งเลยที่สวยนะ ทรงนี้นะ เสร็จแล้วช่างขวัญเองก็นี่เลยนะคะบำรุงตัวเซรั่มทั้งตั้งแต่ก่อนที่จะเซตทรงแล้วก็หลังเซตทรงนะคะ ผมคนปกติที่ไม่มันเนี่ยก็สามารถใส่สองหยดได้เลยนะคะสำหรับเซรั่มขวดสีม่วงเพราะว่าไม่เหนียวเนาะเวลาใส่เราก็เว้นโคนไว้นิดนึงนะคะสำหรับคนที่ผมมันง่ายผมเหนียวไวใครที่สระผมแบบทุกๆวันแบบเนี้ยช่างขวัญก็แนะนำว่าให้เว้นโคนหน่อยนึงเน้นช่วงกลางผมลงมาจนกระทั่งถึงช่วงปลายผมที่แห้งๆนะคะ ทรงนี้ก็เป็นอีกทรงหนึ่งที่น่ารักนะสาวๆคนไหนที่ ชื่นชอบทรงนี้นะคะ ก็สามารถแคปรูปแล้วก็ไปหาช่างร้านประจำของเราตัดได้เลยนะคะ ทรงนี้ความยาวมัดขึ้นไปได้หมดเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็มีความเป็น layer ผิวๆหวานๆเป็นชั้นๆนะคะ
ช่างขวัญจารุภาพาซอยผม ร้านเสริมสวยยอดนิยม ในเมืองโพ ต้องร้านจารุภาพาซอยผม จะซอยบ่อยๆซอยทีทีช่างขวัญยิ่งดีจะรีบพาไปซอยช่างขวัญชอบซอยถ้าใครรักสวยรักงามเรื่องทรงผมรีบมาแถวเมืองกงมาให้ช่างขวัญซอย ช่างขวัญพาซอยร้านชื่อจารุภาพาซอยอยู่ในซอยแต่ไม่สุดซอยรีบมาไวๆมาให้ช่างขวัญซอย